ผมพาดหัวตั้งคำถามครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะรอดหรือไม่ คำว่ารอดหรือไม่นี่หมายถึงว่าจะอยู่ในตำแหน่งครบเทอมนี้หรือไม่เทอมแรก เป็นประธานาธิบดีมาแล้วประมาณ2ปีครับ จะเป็นต่ออีก2ปี แต่ว่า จากนี้ไป การแข่งขันเพื่อจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยหน้า ก็จะเริ่มแล้วครับทรัมป์พยายามจะบอกว่าเขาจะสมัครสมัยที่2และมีโอกาสจะชนะด้วย แต่ผมไม่แน่ใจครับ เมื่อวานนี้มีเรื่องใหญ่ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับคนรอบข้าง2คน กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวเพราะว่า คนหนึ่งนั้น ถูกคณะลูกขุนบอกว่ามีความผิด ในฐานที่ โกงภาษี ให้ข้อมูลเท็จกับธนาคารเพื่อจะเอาเงินกู้มาอย่างผิดกฎกติกา และคนคนนี้เนี่ยเป็นผู้จัดการการรณรงค์หาเสียงของทรัมป์ด้วย ชื่อพอลเบนฟอร์ด พอลเบนฟอร์ดนี่เป็นล็อบบี้อิสต์ เป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดทรัมป์ และเป็นคนที่พยายาม ที่จะช่วยทรัมป์ ในทุกวิถีทางทรัมป์ก็ถือว่าพอลนี่เป็น คนที่ไว้ใจได้ แต่ว่าพอถูกฟ้องโดย กรรมการอิสระที่นำโดยโรเบิร์ตมูลเลอร์อดีตผู้อำนวยการ FBI ว่ามีความผิดถึง18กระทง พอไปถึงที่คณะลูกขุนคณะลูกขุน มีมติเอกฉันท์ว่าที่มี หลักฐานพิสูจน์ได้ว่าผิดนั้นมี8กระทงอีก10กระทงนั้นถือว่าไม่มีหลักฐานแข็งแรงพอ แต่8กระทงนี้หนักนะครับหนีภาษีสร้างข้อมูลเท็จหลอกลวงเจ้าหน้าที่ แล้วก็แน่นอนครับถ้าคุณเป็นผู้จัดการการรณรงค์หาเสียงของทรัมป์แล้วเนี่ยคุณเข้าข่ายผิดกฎหมายมโหฬารมหาศาลอย่างนั้น มันจะโยงไปถึงที่กรรมการอิสระสอบเรื่องรัสเซียเข้ามาพัวพัน แทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งที่ช่วยทรัมป์เป็นประธานาธิบดีหรือไม่ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนกลัวว่า ถ้าหากพอลเบนฟอร์ดเนี่ยถูกตัดสินจำคุกความผิดอาจจะโยงมาถึงทรัมป์ก็ได้ทรัมป์กำลังเต้นครับ แต่อีกความผิดหนึ่งสิครับ ที่ยิ่งทำให้เกลียวกราวอื้อฉาว เพราะว่าไมเคิลโคเฮน ซึ่งเป็นอดีตทนายความของโดนัลด์ทรัมป์นี่ ไปพูดในศาลครับให้การ สารภาพความผิดหลายอย่างหนีภาษีด้วย ให้ข้อมูลเท็จด้วยแต่ที่สำคัญที่ทำให้ เป็นเรื่องเป็นราวที่อาจจะทำให้ทรัมป์ต้องตกอยู่ในภาวะวิบากกรรมหนักหน่วง เพราะว่า ไมเคิลโคเฮน บอกกับศาลว่า เขาเนี่ยถูกสั่ง ให้จ่ายเงินกับผู้หญิงสองคน ที่เคยออกมาอ้างว่ามีเพศสัมพันธ์กับโดนัลด์ทรัมป์ก่อนการเลือกตั้งช่วงหาเสียงเลือกตั้งนั่นแหละครับ คนหนึ่งก็คือแดเนียลสตอมซึ่งเคยเป็น ดาราหนังโป๊และก็เป็น ผู้หญิงที่ ได้ชื่อว่า กล้าพูดเกี่ยวกับเรื่องทรัมป์เคยประกาศด้วยซ้ำไปครับว่าจะเขียนบันทึกส่วนตัวเกี่ยวกับทรัมป์ เงินก้อนนี้เนี่ยประมาณ 130,000 ล้านเหรียญก็ประมาณ 4 ล้านบาท นั่นคือก้อนแรกแล้วก็จ่ายผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์เช่นกันว่า มีอะไรพิเศษกับทรัมป์ ก็เป็นเงิน จำนวนพอๆกันครับ ที่ผ่านมาทรัมป์บอกว่าไม่รู้เรื่อง ทนายส่วนตัวไมเคิลโคเฮนเขาทำอะไรเขาไม่ได้ถามผม เขาทำเข้าไปเอง แต่ว่าพอไมเคิลโคเฮนเนี่ย ให้การล่าสุดในลักษณะที่ว่า ถูกกันเป็นตัวประกัน พูดง่ายๆคือว่าจะเอาตัวรอดแล้วครับ ที่เคยปฏิเสธมาตลอดหรือว่าทรัมป์พยายามที่จะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทองให้ผู้หญิงเนี่ย บัดนี้คนที่เป็นคนจ่าย สายตรงของทรัมป์คือไมเคิลโคเฮนออกมาบอกว่ามีการสั่งให้เขาทำบอกว่าคนที่สั่งนั้นเป็น ผู้สมัครตำแหน่งประธานาธิบดี และทนายของทนายคือทนายความของไมเคิลโคเฮนซึ่งเป็นทนายด้วยเนี่ยออกมาบอกครับ ให้สัมภาษณ์ทางทีวีด้วยบอกว่าก็คนคนนั้นจะเป็นใครล่ะถ้าไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์ และยังบอกต่อนะครับว่าไมเคิลโคเฮนของผมเนี่ย มีข้อมูลหลายอย่างที่เชื่อว่าคณะกรรมการสอบสวนอิสระของโรเบิร์ตมิลเลอร์น่าจะสนใจ โอ้โหพูดอย่างนี้เท่านั้นแหละครับกลายเป็นเรื่องราวเกลียวกราวอื้อฉาวว่าสงสัยจะมีอะไรซุกอยู่ที่จะทำให้ทรัมป์จะต้องยิ่งลำบากใจมากยิ่งขึ้น นี่เป็นประเด็นที่จะนำไปสู่ การที่จะทำให้ทรัมป์นี่ตกอยู่ในฐานะ ไม่ใช่ลำบากอย่างเดียวครับแต่อาจจะนำไปสู่การตกจากตำแหน่งด้วย ว่าไปแล้วรัฐธรรมนูญของสหรัฐเนี่ย เขียนเอาไว้ชัดเจนว่า ประธานาธิบดีที่ยังนั่งบริหารประเทศอยู่นั้น ไม่อาจจะถูกตั้งข้อหาขึ้นศาลได้ พูดง่ายๆคือศาลเนี่ยไม่สามารถที่จะรับคำร้องหรือคำฟ้องใดๆที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของประธานาธิบดีเพื่อจะเอาออกจากตำแหน่ง แต่ว่ารัฐธรรมนูญสหรัฐก็เขียนเอาไว้อีกด้านหนึ่งครับ ว่าถ้าหากประธานาธิบดี กระทำการใดๆก็ตามที่มีความผิดร้ายแรง ถึงขั้นกระทบต่อความมั่นคงของชาติหรือว่าพยายามกีดขวางขัดขวางกระบวนการยุติธรรม สภาครับสภาจะทำหน้าที่นี้ สภาจะเป็นคนตั้งกรรมการสอบสวนและถ้าหากมีเหตุผลพอมีการลงมติในสองสภาแล้วก็ ประธานาธิบดีตกกระป๋องได้ครับ เขาเรียกกระบวนการนี้ว่า impeachment impeach แปลว่าไต่สวนเพื่อจะถอดถอน มาตรการเขา ผ่านสองขั้นตอน ถ้าหากมีการเสนอ ให้มีการสอบสวนประธานาธิบดีเพื่อถอดถอนเนี่ยจะต้องเข้าไปที่สภาล่างก่อน สภาล่างจะต้องมีเสียงเกินครึ่งหนึ่ง ถึงจะมีผลว่าประธานาธิบดีจะต้องหลุดจากตำแหน่ง แต่ว่าการลงคะแนนเสียงเฉพาะในสภาล่างไม่พอครับ จะต้องไปถึงสภาบนที่เรียกว่า Senate และใน Senate นั้นการที่จะให้ประธานาธิบดีตกจากตำแหน่งได้ ด้วยความผิดหลังจากที่สอบสวนเนี่ย จะต้องเป็น2ใน3 2ใน3นี่ จาก100คนครับเพราะว่าวุฒิสภามี100คน50รัฐรัฐละ2คน สภาล่างตามจำนวนประชากรของแต่ละรัฐ มีสส435คน ถามว่ายากไหม ที่จะลงมติครึ่งหนึ่งของสภาล่างและ2ใน3ในสภาบนเพื่อจะเอาทรัมป์ออกจากตำแหน่งณภาวะปัจจุบันณจำนวนสสของ Republican และ Democrat ปัจจุบันนี่ยากครับเพราะว่า Republican มีเสียงข้างมากทั้งสภาล่างและสภาบน สภาล่างเกินครึ่งนี้ก็อาจจะง่ายหน่อยแต่สภาบนเนี่ยจะเอาทรัมป์ออกเนี่ยมันต้อง2ใน3ซึ่งไม่ง่ายเลย แต่ว่าที่ทรัมป์นอนไม่หลับก็คือการเลือกตั้งซ่อมหรือว่าเลือกตั้งกลางเทอม ที่จะมีขึ้นในพฤศจิกายนนี้ ซึ่งถ้าหากเรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้คนอเมริกันรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วทรัมป์อยู่ไม่ได้แล้ว ก็จะไปคูหาเลือกตั้งแล้วก็ไปกาบัตรให้กับสสหรือสวของเดโมแครตเพื่อเข้ามาลงมติ ในการเลือกตั้งกลางเทอมเดือนพฤศจิกายนนี้สส435 คนเลือกใหม่หมดเลยนะครับ ทุกรัฐเลือกใหม่หมดเลย ส่วนสวนั้นจะเลือก1ใน3คือ33คน ดังนั้นโอกาสที่ทรัมป์จะถูก impeach จะเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ถูก impeach ตกจากตำแหน่ง มีความเป็นไปได้แล้วครับ ขณะนี้ทางเดโมแครต ก็กำลังคึกคัก และกำลังระดมพล เพื่อที่จะฉวยโอกาสที่มีสองเรื่องใหญ่นี้คือหนึ่งทนายความตัวเอง ไปบอกว่าทรัมป์สั่งให้เขาจ่ายเงิน เพื่อปิดปากผู้หญิงสองคนทรัมป์ออกมาแล้วครับพร้อมกับใน Twitter ว่าโอ้ ผมไม่รู้เรื่องนี้เลย และขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เงินที่จ่ายเนี่ยก็ไม่ใช่เงินจากกองทุนการหาเสียงเป็นเงินส่วนตัวของผมทรัมป์พยายามจะดิ้นครับ แต่จะดิ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้เชี่ยวชาญกฎหมายอเมริกาบอกว่ามันดิ้นไม่หลุดหรอกเพราะว่าเงินจะมาจาก คณะกรรมการหาเสียงเลือกตั้งหรือมาจากส่วนตัวมีค่าเท่ากัน เพราะว่าในกฎหมาย เลือกตั้งอเมริกานั้น คนที่จะให้เงินอุดหนุนพรรค หรือผู้สมัครคนใด ต้องไม่เกิน 2,700 เหรียญ และ จะต้องเปิดเผย สมมติว่าเงินก้อนนี้เป็นการไปให้กับคนสองคนนี้เพื่อจะปิดปากก็เท่ากับเป็นการช่วยหาเสียง เป็นการช่วยให้ทรัมป์มีโอกาสเป็นประธานาธิบดี ถ้าตีความเช่นนั้น ถึงแม้ทรัมป์จะอ้างว่าเป็นเงินส่วนตัวก็ตามเนี่ย คือหมายความว่าควักกระเป๋าแล้วก็ให้ทนายไปจ่าย แต่ถ้าตีความว่าเป็น contribution หมายถึงเป็นการเอาเงินนี้ไปช่วยพรรคในการหาเสียงรณรงค์หาเสียงให้กับทรัมป์ ก็ผิดอยู่ดีครับ ดังนั้นข้อกล่าวหาจากทนายความส่วนตัวของทรัมป์ว่าทรัมป์เป็นคนสั่งให้เขาจ่ายเงินผู้หญิงสองคนนี้ เป็นเรื่องที่ จะทำให้ทรัมป์ เกิดปัญหาอย่างปฏิเสธไม่ได้แน่นอนไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ขณะเดียวกันพอล เบนฟอร์ดที่บอกว่า ถูก คณะลูกขุน ชี้ชัดว่าหนีภาษี8กระทงนะครับ8กรณีครับ และถ้าหาก1ใน8กระทงนี้ ไปโยงกับรัสเซียเข้า ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม เพราะว่ามันมีหลักฐานอื่นที่แสดงว่าคนใกล้ชิดของทรัมป์คนอื่นๆนั้นเนี่ยก็ได้เจอกับตัวแทนของรัสเซีย ในการที่บอกว่าจะช่วยให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งโดยการให้ข้อมูลบางอย่าง ที่ทรัมป์ถือว่าใช้เพื่อที่จะ discredit หรือทำลายชื่อเสียงของฮิลลารีคลินตันได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ เกิดการประกาศชัดเจนจากทรัมป์ว่า จะสู้ หลายคนบอกว่าทรัมป์นี่ยังไงยังไงเกิดมาไม่เคยยอมถอยอยู่แล้ว ดังนั้นถึงแม้ว่าหลักฐาน จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นทุกวันทรัมป์ก็จะพยายามดิ้นโดยอ้างสิทธิ์ของตัวเอง ในฐานะประธานาธิบดี ประธานาธิบดีอเมริกันมีสิทธิ์ข้อหนึ่งครับที่ทุกคนกำลังจับตาดูว่าทรัมป์จะใช้ไหมอำนาจนั้นคืออำนาจ อภัยโทษ ให้กับใครก็ได้ที่สำคัญกว่านั้นทรัมป์เคยประกาศว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจที่จะให้อภัยโทษตัวเองก็ได้ ตอนนี้ตีความกันใหญ่นะครับผู้เชี่ยวชาญรัฐธรรมนูญสหรัฐ บอกว่าเอ๊ะตีความอย่างไรเพราะว่าในอดีตแต่ไหนแต่ไรมา200กว่าปีของอเมริกาไม่เคยมีประธานาธิบดีอเมริกาคนไหนใช้สิทธิ์หรือตีความรัฐธรรมนูญว่าตัวเองทำผิดได้เพราะว่าตัวเองให้อภัยโทษตัวเองได้ ส่วนให้อภัยโทษคนอื่นนี้ใช้เยอะครับ ดังนั้นมีการคาดเดากันว่าพอล เบเนฟอร์ด อดีตผู้จัดการการรณรงค์หาเสียงของทรัมป์เนี่ย ถ้าหากศาลตัดสินลงโทษเพราะว่าการกล่าวหา8ข้อนี้8คดีหรือ8กระทงนี้มาจากคณะลูกขุน ซึ่งต้องมีมติเป็นเอกฉันท์8ข้อนี้เป็นมติเอกฉันท์อีก10ข้อหามีมติไม่เอกฉันท์ก็เลยหลุดไป แต่8ข้อหานี่แหละครับที่จะทำให้ทรัมป์ต้องคิดดักว่าถ้าศาลตัดสินจำคุก พอล เบเนฟอร์ดความผิดของทั้งสองคนทั้งทนายไมเคิลโคเฮน กับทั้งอดีตผู้จัดการ คณะกรรมการรณรงค์หาเสียงพอล เบเนฟอร์ดเนี่ย มีสิทธิ์ติดคุกทั้งคู่ครับตามข้อหาเพราะเป็นข้อหารุนแรงข้อหาเป็นข้อหาอาญาครับทำผิด แผ่นดิน แต่มีคนเดาว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะอภัยโทษพอล เบเนฟอร์ดเพราะว่าเห็นว่าพอล เบเนฟอร์ดยังซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเขา แต่สำหรับไมเคิลโคเฮนซึ่งลุกขึ้นมาบอกกับผู้พิพากษาว่าทรัมป์สั่งให้เขาใช้จ่ายเงินให้กับผู้หญิงเพื่อปิดปากกรณีที่อาจจะกระทบการหาเสียงของเขาทรัมป์ไม่ให้อภัยไมเคิลโคเฮนแน่นอน และออกมาบอกด้วยว่าเป็นคน ใช้ไม่ได้เป็นคนทรยศหักหลัง ฉะนั้นถ้าทรัมป์เนี่ยให้อภัยหรือว่ามีการประกาศอภัยโทษให้กับพอล เบเนฟอร์ดแล้วไม่อภัยโทษให้กับไมเคิลโคเฮนแล้วก็ ผมเชื่อว่าไมเคิลโคเฮนก็ยิ่งจะปล่อยอะไรต่ออะไรออกมาข้อมูลต่างๆที่กำอยู่กับมือของตัวเอง เหมือนกับที่บางคนสงสัยว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยกำความลับอะไรบางอย่างของทรัมป์ไว้หรือเปล่าจึงทำให้ทรัมป์นี่หงอปูตินมาก ทำให้ทรัมป์ยอมปูตินหลายๆเรื่องที่ผู้นำสหรัฐไม่ควรจะยอมผู้นำรัสเซียไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนก็ตาม ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน สองคดีคดีหนึ่งที่นิวยอร์กอีกคดีหนึ่งที่เวอร์จิเนียเนี่ย ทำให้เห็นว่า ชะตากรรมทางการเมืองของทรัมป์กำลังจะเข้าสู่ ภาวะวิกฤตจริงๆและถ้าหากเดือนพฤศจิกายนนี้พรรคเดโมแครตชนะเลือกตั้งได้เสียงข้างมากในสภาล่าง หรือสภาบน หรือทั้งสองสภาทรัมป์ไม่น่าจะรอดครับ ที่สำคัญก็คือว่า ขณะนี้ทรัมป์กำลังตกอยู่ในภาวะ ที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับกรณีรัสเซีย เพราะว่าด้านหนึ่งทรัมป์พยายามจะบอกว่าเป็นเพื่อนซี้รักกันกับปูติน เพราะต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเจอกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือก็ได้ เขาสามารถเจอกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียก็ได้ ขณะที่อดีตผู้นำสหรัฐไม่มีใครสามารถจะจับมือหรือประชุมกับผู้นำสองประเทศนี้เลยทรัมป์ต้องการเห็นว่านี่ไงฝีมือของผม นี่ไงผมทำสิ่งที่ อดีตผู้นำสหรัฐไม่มีคนไหนทำได้อย่างผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นนักต่อรองนักเจรจาเก่งกว่าโอบามาเก่งกว่าจอร์จ W. บุชเก่งกว่าบิลคลินตันแน่นอน แต่อีกด้านหนึ่งภายในบ้านเอง การสอบสวนคณะกรรมการอิสระเกี่ยวกับเรื่องรัสเซียมาแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งกระบวนการการเมืองในอเมริกานั้นเนี่ยยิ่งวันก็ยิ่งมีหลักฐานมากขึ้น คณะกรรมการอิสระของโรเบิร์ตมูลเลอร์นี่ มีตั้งข้อหาเจ้าหน้าที่ในอเมริกา32คนแล้วนะครับ ว่า มีส่วนทั้งทางตรงและทางอ้อมในการจับมือกับ รัสเซีย ที่นำไปสู่การแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา แน่นอนนี่ต้องถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายความมั่นคงของสหรัฐทรัมป์ทำยังไงล่ะเพราะว่าทรัมป์นี่เป็นเจ้านายของหน่วยราชการลับทั้ง CIA ทั้ง FBI ทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งทั้ง3หน่วยงานนี้มีข้อมูลออกมาชัดเจนประกาศให้คนอเมริกันได้รับทราบทั่วไปว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ารัสเซียได้เข้ามาแทรกแซงไม่ใช่เพียงแต่พยายามนะครับได้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งของอเมริกาแล้ว ทรัมป์เชื่อปูติน ปูตินปฏิเสธว่าไม่เกี่ยว มากกว่าเชื่อ ฝ่ายข่าวกรองของตัวเองทั้งแผงเลยเป็นไปได้ไหมครับแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกา ดังนั้นถ้าหาก กรรมการ อิสระ ชุดโรเบิร์ตมิลเลอร์มีหลักฐานชัดเจนว่ารัสเซียมาเกี่ยวข้องกับทรัมป์แล้วก็ แน่นอน เรื่อง impeachment เรื่องกระบวนการไต่สวนเพื่อถอดถอนก็จะเกิดขึ้นอย่าง ปฏิเสธไม่ได้เลย ตอนนี้ลุ้นอีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าทรัมป์ต้องการหยุดยั้งการสอบสวนของกรรมการอิสระชุดนี้ ก็ต้องปลดโรเบิร์ตมิลเลอร์ มีอำนาจไหมมีครับ กล้าทำไหมไม่แน่ครับ เพราะว่าทรัมป์ทำอะไรหลายอย่างที่ผู้คนคาดไม่ถึงมาแล้ว ถ้าทรัมป์ต้องการจะให้การสอบสวนไม่โยงใยไปถึงรัสเซียกับตัวเขานะ่ะ ต้องปลดโรเบิร์ตมูลเลอร์ โรเบิร์ตมูลเลอร์ได้เดินหน้าสอบสวนเรื่องนี้มาเป็นเวลาปีเศษแล้วครับ แล้วยิ่งวันก็ยิ่งมีข่าวรั่วออกมาเป็นระยะระยะว่า โรเบิร์ตมูลเลอร์จะกระชับ หลักฐานทั้งหลายแหละเพื่อที่จะไปถึงตัวทรัมป์และก็กำลังจะเชิญทรัมป์ให้ไปให้การตอบคำถามทรัมป์เคยทวีตบอกว่าพร้อม เมื่อไรบอกมาพร้อมจะไปตอบคำถาม แต่ที่ปรึกษารอบด้านบอกว่าอย่าเลยท่านประธานาธิบดีอย่าไปให้การหรือไปตอบคำถามคณะกรรมการชุดนี้เพราะว่าจะโดนคำถามที่ท่านตอบไม่ได้หรือจะโดนกับดักของการซักถามซึ่งจะทำให้ตกหลุมพรางของโรเบิร์ตมิลเลอร์ ฉะนั้นยังรออยู่ครับว่าทรัมป์จะยอมไปตอบคำถามไหม และถ้าโรเบิร์ตมิลเลอร์ เชิญทรัมป์หรือตั้งข้อหาทรัมป์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด จะเกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดนี้คือวิกฤต ของทรัมป์ซึ่งมีมาตั้งแต่วันแรกที่มารับตำแหน่งแต่ว่ายิ่งวันเราก็ยิ่งเห็นว่าทรัมป์กำลังดิ้นสุดฤทธิ์ และทุกวันเนี่ยจะเห็นทรัมป์พยายามที่จะแก้เชือกที่รัดรึงตัวเองเอาไว้ทรัมป์ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความปั่นป่วนในประเทศเท่านั้นครับในระเบียบโลกทรัมป์ก็ทำให้เกิด การจัดระเบียบใหม่ กลายเป็นว่าบัดนี้สหรัฐอเมริกาไม่ใช่เป็นผู้นำโลกอีกต่อไป เรากำลังเห็นจีนรัสเซีย ที่พยายามที่จะ แข่งขันกันกับอเมริกาในการเป็นผู้นำโลกทางด้าน การเมืองเศรษฐกิจ ความมั่นคงและเรื่องของการค้าเสรีด้วยครับ ดังนั้นวันนี้เราจะกำลังจะเห็นอเมริกาที่ปรับเปลี่ยน ไปอย่างชนิดที่คาดไม่ถึง ทั้งหมดนี้เพราะคนคนเดียวครับคือโดนัลด์ทรัมป์ ฉะนั้นวันนี้จึงมาเล่าเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับคดีใหญ่2คดี ที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วอเมริกาเมื่อวานนี้ครับทรัมป์กำลังดิ้นและดิ้นอย่างไรต้องดูกันทุกขั้นตอนทุกวันจากนี้ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ